สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้ชื่อเรื่องคือเรื่องราวของคุณนะคะ มาดูกันค่ะว่าเรื่องราวที่จะออกผ่านหน้าไพ่วันนี้ครูครูบาอาจารย์จะสื่อสารเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ การอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษนะคะ อาจตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องโชคชะตาพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สิ่งไหนดีก็น้อมรับเก็บเอาไว้นะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านเลยไปเนาะวันนี้เราจะใช้ไพ่2เด็กนะคะ ก็คือไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ มาดูกันค่ะว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนๆอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอมาดูกันก่อนนะคะว่าไพ่จากไพ่ออราเคิลชุดนี้นะคะครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรผ่านหน้าไพ่3ใบ ขอผ่านหน้าไพ่ขอไพ่3ใบนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆตอนนี้เป็นใครอะไรกันบ้างนะคะ ใบที่1 Time to go นะคะ ใบที่2 Not for you แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ ใบที่3 Regeneration ไพ่3ใบนะคะ บ่งบอกถึงไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ Time to go มันเป็นเวลาถึงเวลาที่เพื่อนๆต้องออกเดินทางอะต้องก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ จะเห็นได้ว่าในรูปนะคะ มันเป็นเหมือนกับการเดินทางไปสู่จุดสูงสุดเนาะไปสู่จุดสูงที่สุด มันเป็นช่วงเวลาที่โชคชะตาของเพื่อนๆมันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ เพื่อ อาจจะ จักรวาลอาจจะ อยากให้ เพื่อนๆได้ก้าว ต่อไปข้างหน้าเพื่อที่จะ ได้เรียนรู้บทใหม่ อาจจะ บทเรียนที่เพื่อนๆได้ทำอยู่ในขณะนี้ค่ะมันจบบทนี้แล้ว แล้วถึงเวลาที่จะต้อง ก้าวต่อไป เพื่อเรียนรู้บทใหม่ นะคะที่จักรวาลมอบให้นะคะขออภัยค่ะ ต่อมาไพ่ใบที่2นะคะไพ่ not for you ไพ่ใบนี้ สิ่งใดที่มันไม่ใช่สำหรับตัวเพื่อนๆนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีสิ่งใดที่ไม่ใช่ จักรวาลจะเป็น คนที่ขจัดหรือกำจัด ออกไปนะคะถ้าสิ่งไหนไม่ใช่ นะคะ อาจจะเป็นในด้าน ความต้องการบางสิ่งบางอย่างของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะ ชอบอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ มีสเปค ของคนที่เราชอบค่ะ ไว้แบบนึงแต่ว่า มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ เนื้อคู่หรือมันไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีของเรา จักรวาลก็ จะ ทำให้ ไม่ ให้ได้เจอสิ่งที่ดีกว่านะคะให้เจอคนที่ดีกว่าซึ่งจักรวาลเป็นคนเลือกนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่3นะคะ รีจือ ออกเสียงยากมากเลย <laughs> Regeneration Regeneration ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ มัน รวบคำไม่ได้เนาะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงการกำเนิดเกิดใหม่หมายถึงตัวตนใหม่ของเพื่อนเพื่อนนะคะได้กำเนิดเกิดใหม่แล้ว ถ้าในไพ่ทาโร่ก็มัน เหมือนกับ Death and Rebirth นะคะ ตัวตนใหม่ของเพื่อน กำเนิดเกิดใหม่นะคะ การเข้าสู่ชีวิตใหม่ โดย ตัวตนใหม่ของเพื่อนเพื่อนๆนะคะมีการ support จากจักรวาลนะคะ เพื่อนๆจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆนะคะสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ของเพื่อนๆนะคะ มันเป็น สิ่งดีๆที่ จักรวาลนะคะอยากมอบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ทางด้านใดก็ตามนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานหรือ หน้าที่หรือเรื่องการเงินก็ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สื่อมาผ่านไพ่ออราเคิลในวันนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า ตัวตน ขอใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ เป็น เพื่อนๆที่ อยู่ใน ราศีอะไร ธาตุอะไรกันบ้างนะคะ ขอ อนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้10 ใบนะคะ ว่า เพื่อนๆอยู่ในธาตุราศีอะไรกันบ้างนะคะ10 ใบ นะคะ ใบที่5เดี๋ยวมาคุยทีเดียวกันเนาะ ใบที่6ค่ะ7 8 9แล้วก็10ไพ่ตัวตน10 ใบนะคะไพ่ตัวตน10 ใบไพ่ ใบที่1ไพ่5ไม้ Five of Wands นะคะไพ่ไม้คือ ตัวแทนของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ตอนนี้ อยู่ในช่วงที่ เกิดการ ขัดแย้งเกิดการ อาจจะ มีความคิด มีความเห็นแตกต่างหรืออาจจะ ขัดแย้งภายในตัวเองขึ้นภายในใจตัวเองอะค่ะ ของตัวเพื่อนๆนะคะ ใบที่2นะคะ ใบที่2คือ ใบที่2เนี่ย เป็นไพ่ King of Swords นะคะไพ่ราชาถือดาบราชาดาบไพ่ดาบเป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะธาตุลมคือเมถุนตุลกุม นะคะ ไพ่ใบนี้ คนที่เข้าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปมาชมคลิปในวันนี้นะคะเป็นคนที่มีองค์ความรู้นะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนมีเหตุผล ทำอะไรก็ มักจะประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ตัวตนเนาะใบที่3ค่ะ ใบที่3คือ <coughs> Page of Swords นะคะไพ่เด็กดาบไพ่เด็กดาบก็ กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมันจะ เห็นได้ว่าเป็นไพ่ใบต่อมาคือ Eight of Wands นะคะไพ่หนึ่งไม้ ไพ่หนึ่งไม้ไพ่ไม้ก็ ตอนนี้มีคนที่เข้ามาชมคือธาตุไฟนะคะแล้วก็ ไพ่ อะไรนะไพ่ดาบนะคะไพ่ดาบคือธาตุลมนะคะธาตุไฟกับธาตุลมเนาะ ไพ่ Eight of Wands นะคะไพ่หนึ่งไม้ ตอนนี้ มีการ จะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็น เกี่ยวกับการงานซึ่งเมื่อกี้ไพ่ใบที่3ก็คือกำลังหาข้อมูลนะคะ หาข้อมูล ศึกษาหาความรู้ในการเริ่มต้นที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆในใบที่4นะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นการที่ คิดที่จะทำ บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็น ถ้าเป็นเกี่ยวกับงานก็ สิ่งที่ทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆอาจจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง นะคะจาก ครูครูบาอาจารย์จากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้รับมอบนะคะ และไพ่ใบที่5นะคะ Knight of Wands ไพ่อัศวินไม้นะคะ คือ พร้อมที่จะเดินหน้า ทำในสิ่งที่ ตัวเอง ปรารถนานะ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการมี passion ในการทำนะคะ อาจจะเป็นงานที่ ทำแล้วมันมีความสุขนะคะ เดินหน้าพร้อมผจญภัยพร้อม ออกเดินทางนะคะ ไพ่ใบที่6นะคะแถวข้างล่าง ไพ่10เหรียญนะคะ10เหรียญก็คือ ไพ่เหรียญคือไพ่ของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภแล้วก็กันเนาะ ไพ่10เหรียญก็เหรียญก็คือเรื่องการเงินนะคะ กำลังจะ ได้รับ ความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ10เหรียญนะคะ คือ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์10เหรียญเลยนะคะ ไพ่ต่อมาค่ะ Four of Swords ไพ่สี่ดาบ สี่ดาบคือ ตอนนี้ อาจจะต้องกลับมาอยู่ภายในนะคะ คือการทำสมาธินะคะ ครูบาอาจารย์อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ กลับเข้ามาอยู่ภายในคือการทำสมาธินะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอยากสื่อสารกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ต่อมาไพ่6ถ้วยนะคะ Six of Cups ไพ่ถ้วยของคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ มีทุกธาตุราศีเลยนะคะวันนี้ ไพ่6ถ้วยคือ เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ของขวัญ หรือ คืออะไรเก่าๆอะเกี่ยวกับของเก่าของเดิมก็เป็นได้นะคะ แล้ว อันนี้มันจะ เดี๋ยวอธิบายไปทั้งอีก2ใบนะแล้วก็จะมาสรุปเนาะ ไพ่ใบที่9นะคะ The World The World คือ จะหลุดพ้น นะคะจะมีอิสระจะหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง ที่เพื่อนๆได้พบได้เจออยู่ แล้วก็ แสดงถึง มันจะกำลังจะถูกพิพากษาหรือตัดสินนะคะใบสุดท้าย Justice คือ เกิดการตัดสินเกิดขึ้นJustice คือคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ ทีนี้ มาดูกันนะคะว่า หน้าไพ่ทั้ง10ใบนั้นครูบาอาจารย์ บอกอะไรผ่านหน้าไพ่นี้นะคะ สรุปได้ว่าตอนนี้เพื่อนๆนะคะกำลังมีการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆซึ่งมันเป็นการได้รับมอบจาก สิ่งที่มองไม่เห็นจากครูบาอาจารย์เป็นของเก่าของเดิมนะคะ ซึ่งมันจะนำมันกำลังจะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ในอนาคตนะคะ และ กำลังจะ มีการตัดสิน บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆ เป็นทุกข์หรือไม่สบายใจค่ะ เพื่อนๆกำลังจะหลุดพ้นมีการ ตัดสินเกิดขึ้นทำให้หลุดพ้นเป็นอิสระ จากพันธนาการทั้งปวงนะคะ อันนี้คือไพ่ตัวตนทั้งหมด10ใบเนาะทีนี้มาดูกันค่ะว่า หัวข้อของเราคือ เรื่องราวนะคะเรื่องราวของเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์จะสื่อสาร ในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ของเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม คลิปในวันนี้ ครูบาอาจารย์อยากสื่อสาร เรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรผ่านหน้าไพ่นี้ขอผ่านหน้าไพ่นี้10ใบนะคะ ใบที่1 Temperance นะคะ ใบที่2 Eight of Cups Five of Cups ไพ่5ถ้วยนะคะ ใบที่3 Ten of Swords ไพ่10ดาบนะคะ ใบที่4 Four of Cups ไพ่4ถ้วย ใบที่5 Six of Wands 6ไม้นะคะ ใบที่6 Eight of Pentacles นะคะไพ่8ถ้วย แล้วก็ใบที่7ค่ะ Nine of Cups ใบที่8นะคะ Ten of Wands 10ไม้9 Nine of Wands นะไพ่9ไม้10ไม้มา9ไม้มา10ไม้มา และใบสุดท้ายค่ะ The Star The Star มาดูกันค่ะว่า เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์สื่อสารกับเพื่อนๆในวันนี้เป็นเรื่อง เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ใบที่1นะคะ The Temperance ไพ่ Temperance ราศีธนูเนาะ ตอนนี้ Temperance อาจจะ คืออาจจะเกิดการ จะเรียกว่า เกิดการปรับตัว นะคะมี การปรับตัวปรับสมดุล ของเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะ เรียกว่า ปรับสมดุลเพื่อให้เกิด อะไรเนาะ อาจจะเป็นการฟื้นฟู จิตวิญญาณของเพื่อนๆก็ได้นะคะ ตอนนี้ ปรับสมดุล หรือการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตวิญญาณนะคะ Temperance หรืออาจจะมีการเลื่อนระดับ ก็ได้นะคะ มาดูต่อ เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีเนาะ ใบที่2ค่ะ Five of Cups ไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่5ถ้วย ไพ่ใบนี้ ตอนนี้อยู่ในเพื่อนๆอาจจะอยู่ในสภาวะที่รู้สึกผิดหวังนะคะ ท้อแท้ อาจจะผิดหวังท้อแท้เบื่อหน่าย นะคะ อยากจะหลุดพ้น กับสิ่งที่พบที่เจออยู่นะคะ มีความเศร้า เกิดขึ้นนะคะ ส่วนไพ่10 Ten of Swords ไพ่10ดาบนะคะ ไพ่10ดาบ คือไพ่แห่งการเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน เจ็บ และมันกำลังจะจบ นะคะไพ่10ดาบเนาะเป็นไพ่ที่ ความเจ็บปวด ความท้อแท้ ความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นมันกำลังจะจบลงค่ะ มาต่อมาไพ่ Four of Cups นะคะไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยก็ อาจจะตอนนี้เกิดสภาวะ ให้เคลียร์สภาวะความเบื่อหน่าย ความท้อแท้ กับสิ่งที่เพื่อนๆได้พบได้เจออยู่นะคะ ให้เคลียร์ออกไป ส่วนไพ่หกไม้นะคะ ไพ่หกไม้ <coughs> ไพ่หกไม้คือไพ่ที่ ทำอะไร อยู่ ก็จะประสบความสำเร็จ นะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอาจจะเป็น สิ่งที่เพื่อนๆได้ทำนะคะมันจะมีชัยชนะเกิดขึ้น ไม่รู้ว่า อะไรนะคะ แต่ว่าตามหน้าไพ่ ทั้งไพ่5ถ้วย ที่เพื่อนๆทำอยู่มันเกิดความท้อแท้ความสิ้นหวัง ความ อยากผ่านอยากเมื่อไหร่มันจะจบ เมื่อไหร่มันจะผ่านไปได้สักที ซึ่งมันทำให้เพื่อนๆนะคะเกิดความ ทุกข์ นะคะทรมานถึง10ดาบเลยนะ10ดาบทั้ง10นั้นปัก ความเจ็บปวดความทุกข์ความทรมานที่เกิดขึ้นนะคะ ให้ มันจะ เพื่อนๆจะกำลังจะได้รับชัยชนะ จะผ่านจุดนั้นไปได้นะคะ ให้เคลียร์สภาวะความเบื่อหน่าย ความท้อแท้ออกไปนะคะ ส่วนไพ่ใบที่6นะคะแถวล่างเนาะ ไพ่8เหรียญ ไพ่8เหรียญคือ ไพ่ ที่บ่งบอกถึง เพื่อนๆเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถพิเศษ นะคะ เป็นคนมีพรสวรรค์ อาจจะด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ ไม่รู้ว่าด้านไหนนะคะ แต่ว่า เป็นคนเก่งทักษะ อะไรบางอย่าง ซึ่ง ไพ่ใบที่ต่อมานะคะ ไพ่ Knight of Cups ไพ่อัศวินถ้วย จะมีคน ตอนนี้กำลังจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง อาจจะมีคนนำข่าวดีมาให้นะคะ หรือ อีกความหมายหนึ่งก็ อาจจะ มัน เขาเรียกว่าอะไร มัน ต่อเนื่องกันมากับ8เหรียญ 8เหรียญคือ ความสามารถ พิเศษทักษะเด่นๆของเพื่อนๆนะคะ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำแล้วมันเป็นความ มีความสุข นะคะ ไม่รู้ว่าทักษะเกี่ยวกับอะไรเนาะ แต่ว่า เพื่อนๆได้เข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้นในสิ่งที่ทำ อันนี้เป็น2ความหมายนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อเนาะ เดี๋ยวค่อยสรุปเนาะ แล้วก็มาต่อมาค่ะ ไพ่ Ten of Wands ใช่ไหม Ten of Wands นะคะ ไพ่10ไม้ ไพ่10ไม้คือไพ่ที่บ่งบอกถึง ไพ่เดอะแบก ความเหน็ดเหนื่อย ความเหนื่อยล้า ความ แบกภาระ หนักๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ไพ่9ไม้ ไพ่9ไม้คือไพ่ที่ บ่งบอกถึง สิ่งที่เพื่อนๆได้ทำอะค่ะ มันเกิด มันเหนื่อยมาก มัน ผ่านความเจ็บปวด แล้วก็เหนื่อยมาเยอะ ทำมันก็ไม่สำเร็จนะคะ มันไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ และใบสุดท้ายคือไพ่ The Star นะคะ The Star คือไพ่ที่บ่งบอกถึงความมีชื่อเสียง ความเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปโด่งดัง ไม่ว่า ทำ อะไรด้านไหนนะคะ ทีนี้มาสรุปเนาะ หัวข้อของเราก็คือเรื่องราว นะคะ เรื่องราวของ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้จะเป็นครูบาอาจารย์อยากจะบอก เกี่ยวกับ เรื่องราวอะไรนะคะ เรื่องราวที่ พอจะสรุปได้ก็ คือ สิ่งที่เพื่อนๆ ได้ทำ อยู่ทุกวันนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ เพื่อนๆเกิดความ ท้อแท้ เกิดความเบื่อหน่าย สิ้นหวัง เมื่อไหร่มันจะจบสิ้น เมื่อไหร่มันจะ ได้ทำอย่างอื่นประมาณนี้ค่ะ มันคือความสามารถ ของเพื่อนๆในอีก อาจจะเป็น จะบอกว่าในอีกตัวตน หนึ่ง ก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็น จะบอกว่า คนอื่นเขาอาจจะทำไม่ได้เหมือนเพื่อนๆนะคะ คือคนที่มีทักษะ ด้านนี้โดยเฉพาะที่ไม่มีใครเหมือน มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำแล้วมัน มีความ ทำตาม ความปรารถนาของตัวเอง หรือ มีความซื่อสัตย์ ต่อ จิต จะบอกว่าตัวตน มีความซื่อสัตย์ต่อตัวตนข้างใน นะคะ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆ เกิดความ ท้อแท้เกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ทำ แต่ในอนาคตนะคะมันจะทำให้เพื่อนๆเป็นคน มีชื่อเสียง โด่งดังเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป อันนี้คือหน้าไพ่10 ใบ ที่ ครูบาอาจารย์ บอก ในวันนี้นะคะเรื่องราวของเพื่อนๆกำลังจะได้พบได้เจอ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ